ก็เลย
น้องใหม่ปลา
น้ำหมายต้มก็มีนะคะ ยังไม่ได้ใส่ถุงที่
อันนี้น้องใหม่อะไรนี่พี่
ไข่หวานพี่ค่ะ
อ๋อไม่หวานหมดเลย
ค่ะ ไข่หวานหมดเลยจ้ะ
อืม เนาะ <laughs> พอๆกับไส้นะพี่นะ คนภาคอื่นนะเขาเรียกเนียงหมาน
อ๋อใช่แต่ว่าวันเราก็คือเนี่ย
อันนี้หลงเนียงนอก
อันนั้นเนี่ยนอก
มันเป็นควักควักคอคอแบบนี้
ใช่ค่ะแกะ
แล้วถึงไอ้นี้
เนี่ยนอกเหมือนกันแกะมาเลย
อันนี้คือแกะแล้ว แกะแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง แกงคั่วเห็ดแครงนะคะ และได้บอกว่าลืมกดท้ายตอนที่ซื้อเห็ดแครงค่ะ อ่านี่เราก็ใส่หัวถีนะคะ คั่นเอาแต่หัวอย่างเดียวนะคะ เครื่องแกงค่ะ เป็นเครื่องแกงกะทินะคะ กาไคร้พริกไทยนะคะ ขีมินหลีบปิวหอมบัวเทียมนะคะ อ่าใส่ไปเลยค่ะ ให้พวกเครื่องแกงไล่ดีนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดแครงไปเลยค่ะ เห็ดแครงนี้พี่น้องแช่น้ำแล้วก็ล้างก่อนนะคะ วันนี้ที่ได้มานี่เป็นเห็ดแครงอ่าเห็ดแครงธรรมชาตินะคะเขาจะขึ้นตามค้อนไม้ค้อนไม้ยางผูกอะไรแบบเนี้ยค่ะอ่า เราก็เอามาตัดตัดตีนออกน้อยๆ แล้วก็ย้ำๆนะคะ แช่น้ำ เนี่ยแหละค่ะเนี่ยค่ะเขาจะดอกเอียดๆพันเนี่ยค่ะ เห็ดแครงนี้เขาจะเหนียวว่าเห็ดแครงความนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาย่างค่ะ ใส่กุ้งแห้งเออพี่น้องใส่กุ้งสดก็ได้ค่ะ ใส่ อ่าเนื้อย่างปลาย่างหมูย่างได้หมดเลยค่ะ ตามที่เรามีนะคะ อย่างอะไรก็ใส่นั่นค่ะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ พัดๆไปก่อนนะคะ ให้เครื่องแกงก็ซึมเข้าไปในเห็ดแล้วก็ในปลานะคะ แกงนี้จะแกง น้ำคลุกคลิกนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับแห้งแบบคั่วกลิ้งนะคะ แต่ว่าถ้าพี่น้องอีกแกงแบบคั่วกลิ้งก็ได้ค่ะก็ร้อยค่ะอีกแบบหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่หน่อไม้นะคะ หน่อไม้นี่ เราเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มไม่พอให้หึ้นนะคะ เวลาเอามาแกงจะได้แกงง่ายๆนะคะ ผัดให้เครื่องแกงเข้าไป ในใน ในปลาในหน่อไม้ในเห็ดแครงของเราก่อนเดี๋ยวเราจะเพิ่มหัวเทสักนิดก่อนนะคะ ผัดผัดผัดไปเลยนะคะพี่น้อง เนี่ยค่ะพอเถือกเถือกมันเนี่ยค่ะถึงก็ใส่น้ำเทเพิ่มไปสักนิดนะหัวหัวเทอย่างเดียวนะคะเวลาปั้นนะ แกงเห็ดแครงมันเนี่ยค่ะคือจริงๆแล้วเราคั่วแห้งๆกันเลยค่ะคั่วใส่ปลายย่างแล้วคั่วแห้งแบบ อ่าคั่วเหมือนคั่วกลิ้งอะค่ะ อ่าเขาจะร้อยนะคะแต่เนียนอ่าแกงแบบอ่าใส่น้ำคลุกคลิกมีน้ำคลุกคลิกอะค่ะ ถ้าว่าย่างลูกตอย่างอ่าลูกเครือปลอก็ใส่ไปได้เลยนะคะพี่น้อง อ่าใส่รวมๆไปได้เลยค่ะร้อยค่ะ เนี่ยค่ะ ให้แล่ค่ะเฮ็ดนี่ก็จะดอกเอียดนะคะก็เลยว่าแล่ไปขอเห็นชัดอะไรนะคะ คั่วๆไปค่ะพี่น้อง เพิ่มดีปีซอสตะกี้นะคะเอาซีสันเฉยๆนะคะ ไอ้นี่แกงไม่ได้เผ็ดมากนะคะแต่ว่าเป็นแบบคั่วกลิ้งอะค่ะเห็ดแครงคั่วกลิ้งงั้นจะเผ็ดว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะไอ้เล่ค่ะ อ่าได้แล้วนะคะ ตักเสิร์ฟกันเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆพี่น้องให้ว่าได้แรงออก ถึงเครื่องปักใต้แท้ๆเลยนะคะเพราะว่าเครื่องเราทิมเองนี่สมุนไพรเขาจะหอมมากเลยค่ะ มาค่ะพี่น้องเสร็จแล้วค่ะแกงคั่วเห็ดแครงนะคะอ่าคั่วแบบบานๆเลยค่ะ หอมอย่างแรงเลยค่ะพี่น้อง กินข้าวเป็นโคมค่ะเนาะลูกเนียงลูกตอนะคะ อร่อย